เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความระบุว่า ถ้าต้องรออีก สิบ เดือนกว่าจะตั้งรัฐบาลได้ ใครต้องรับผิดชอบ ก็สวสิครับ ไม่ใช่ แปด พรรคร่วมแน่ๆ สส แปด พรรคประชาชนเลือกมา ยี่สิบหก ล้านคน รวมที่นั่งเสียงข้างมากในสภาได้ สามร้อยสิบสอง ที่นั่ง แต่ที่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะสวมาขวาง ถ้าจะมาถามหาความรับผิดชอบ คงต้องไปถามสวกับคำถามที่ว่าอีก สิบ เดือน สวถึงจะหมดอำนาจและตั้งรัฐบาลได้ หากต้องใช้เวลานานขนาดนั้น ประเทศชาติจะเสียโอกาส แปด พรรคร่วมจะรับผิดชอบอย่างไร ตอนนี้มีข้อเสนอให้รออีก สิบ เดือน เพื่อให้สวหมดอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี ถึงเวลานั้นการเลือกนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งรัฐบาลก็จะกลับเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ณ ปลายทางอีก สิบ เดือนข้างหน้า เราก็จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ โดยไม่ต้องมีสวอยู่ในสมการเลย แปด พรรคร่วมสามารถจัดตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชนได้อย่างแน่นอน โดยไม่ต้องมีสวมาขัดขวางเจตจำนงของประชาชนอีกต่อไป เวลาผ่านไปเรื่อยๆ พวกเรามีแต่จะเดินเข้าใกล้เส้นชัยไปเรื่อยๆ ในขณะที่พวกเขามีแต่จะนับถอยหลังถึงวันที่ต้องสูญสิ้นอำนาจ นับวันเราจะมีอำนาจการต่อรองที่เพิ่มขึ้น ยิ่งนับถอยหลังคนที่รู้สึกกดดัน คือฝ่ายที่ขวางการจัดตั้งรัฐบาล เพราะเวลาที่จะขวางได้มันเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ความมุ่งมั่นของแปดพรรคร่วมที่จะมาพร้อมกับแรงหนุนของประชาชน สุดท้ายจะนำมาซึ่งการเจรจาประนีประนอมอย่างเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น และสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก่อน สิบ เดือนอย่างแน่นอน ทุกวันนี้สวเป็นฝ่ายได้เปรียบ เพราะพวกเขาคิดว่าพวกเรารอไม่ได้ เวลาผ่านไปพวกเรายิ่งร้อนรน แต่ถ้าเปลี่ยนมุมมองกันเสียใหม่ว่าเรารอได้ อีก สิบ เดือนก็รอได้ อยากขวางอะไรเอาที่สบายใจ เราก็จะพยายามของเราไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปเท่าไหร่ สวมีแต่จะวิ่งเข้าใกล้วันหมดอายุของตัวเองไปเรื่อยๆ อำนาจการต่อรองของสวก็ลดลงเรื่อยๆ เชื่อเถอะครับ ถ้ากล้าๆประกาศว่า สิบ เดือนก็ สิบ เดือน รอได้ รับรองว่าแค่ไม่กี่เดือนก็จัดตั้งรัฐบาลได้แล้วครับ